โอเค stream มาละ ได้ยังเต งั้นเมื่อกี้เราอาจจะดูแย่ไปหน่อย ไอเตออกมา ไอเตออกจาก map วอลเลย์บอล เราจะไป map ที่เล่นสบายๆกันหน่อย map โรงเรียนเปิดไง
มึงไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เนี่ยมึงต้องออกแบบท้าทายหน่อยอย่างเช่นหอคอยในโลกอะไรแบบนี้
หัวร้อน กูหัวร้อน
นี่แล้วเราหัวร้อนดิ
เออ กูหัวร้อนตายแน่ๆ เออ คนดูก็ชอบอะไรที่หัวร้อนหัวร้อนใช่ไหม เข้าเลยเต
มึงจะฟรีแล้วเหรอ
stream แล้ว
เขาขึ้นไป
โอเคทุกคน เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมา part 2กันต่อ เพราะว่าเมื่อกี้เน็ตมันไม่เสถียร ซึ่งปัจจุบันเน็ตมันก็ไม่เสถียรเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โหภาพเบลอมากเลยเพื่อน
ขอบคุณมากเลยเพื่อน เออ นั่นแหละ ไม่เสถียร เราน่าจะแก้ไข ต้องแก้ไขอัตรา ในนี้มันสามารถ วาดได้ด้วยว่ะเต้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งแย่แล้ว อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเค โอเค
ในนี้มันสามารถ วาดได้ด้วยว่ะเออเจ๋งเจ๋งแย่แล้ว อ๋อ
อ๋อ นี่ไง เราก็จะวาดรูปอย่างนี้ นี่วาดรูปไม่สวยเลย เอาใหม่ นี่เรารักทุกคน ไป
กูว่ากู ไม่เปิดเสียงนะ
Tower of Hell ฉันมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว ฉันมา
ไม่มีคนตั้งใจด้วยอ่ะสุดยอดเลย
อะไรของมึง ทำ stream ครั้งนี้อาจจะมีแบบความแหลกด้วย เพราะว่าเรา แบบ ไม่ได้ขี้เกียจที่จะอัดนะ แต่ว่า ก็ขี้เกียจแหละ
เออมึงขี้เกียจเหรอ
ไม่ได้ขี้เกียจ มันปวดหัว ตอนแรกอะจะทำคลิปแล้วเว้ย จะทำคลิปออกมาเป็นแอนิเมชันเลย แต่ที่รู้อะลงไม่ทันแน่นอน เลยมา stream เนี่ยเห็นไหม ทุกคนเขาก็มีกำลังใจมาคอมเมนต์เราเลยนะเว้ย
มีคนมาดูด้วยเหรอ
มีเมื่อกี้ไง เต้ฉันมาแล้ว ฉันแหลก ฉันแหลกเต ฉันแหลกฉัน
เขา
โอเคมาแล้วจ้า
เฮ้ยมึงจะไปทางนั้นทำไม
เอ้ยเขาเรียกว่าทางของคนฉลาด เอาอีเวน ไปบันได
มึงจะมาว่าทางนี้อะไรอ่ะ
อ้าวหวัดดีเตเพื่อน ทำไมตัวนายไม่โหลดล่ะ
ไม่โหลดอะไร
เราขอบอกเลยนะว่า stream ครั้งเนี้ยของเราแม่งโคตรจะแหลก ตกตาย
คือ ในคอมหรือว่า อยากไปคอมไม่ว่างไหม
ที่หลังอ่ะ คอย ซื้อคอมมาตัดแล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่ได้ของ
แม่งเอ้ย เฮ้ยใครคูณ2วะ มีคนขึ้นไปถึงเหรอไอเต คนอื่นเขาขึ้นไปถึงแล้วกูเพิ่งโหลดแมปเต็ดโอ้ย ว้าแม่งเอ้ย มึงหยุดขยับไปขยับมาสักทีเตมันดัง โอ้ย มันก็แค่ทางเล็กๆแบบก็แค่ก้าวไปเว้ยมันก็แค่ก้าวเข้าไปเว้ยเนี่ยก็แค่เดินไปเนี่ยทำเหมือนคนอื่นเขาเดินไปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคนอื่นเขายังทำได้เลยเนี่ยทำไมเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม เอออย่างนั้น professional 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 บ้านเตสิ เอาละมันคูณ4แล้วไอเต เตอยู่ไหนวะ เตมขึ้นไปแล้วเหรอวะเตมขึ้นแล้วเหรอ แม่งเหลืออยู่นาทีเดียวเองเต โอ้ยมึงคูณ16เลยเหรอให้บ้านอาในเล่นเถอะ โอเคโหลดแบบใหม่แล้วจ้า ไปเร็วเข้าทุกคนสามัคคีคือพลัง โอ้ยแม่งปีนเป็นอะไรโอ้ โอ้ Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh ก็แค่บันไดมันก็แค่บันไดใช่ไหมเต เตนายอย่าบักอยู่ตรงนั้นเต เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นโอ้โห โอ้โหแหลกเป็นขี้เลยเมื่อกี้ Oh my gosh เพื่อน my power ลุน my power แล้วมึงจะกระโดดทำไม ใครมึงซื้อเกมพาด มึงซื้ออะไร มึงไม่ต้องแกล้งกูแบบมือใหม่อย่างนี้ก็ได้นะมึงก็รู้อยู่ว่ากูเล่นเกมแนวปากกัวไม่เป็นไอเตก็ยังเอากูมาทรมานอย่างนั่นแหละนั่นแหละเอากูมาทรมานแบบนี้เลยเนี่ยเอาทรมานแบบนี้เลยเว้ย เนี่ย เมื่อไหร่มึงจะหยุดกระโดดลูกกระโดดลูกโอ้โหตีเป็นลูกปิงปองเลยเมื่อกี้นั่นแหละลูกนั่นแหละ เอาใจกูไปเลยขอบคุณมากเลยครับคุณฟินิกซ์ครับผมเอื้อ ปากกัวโหดมากโหดเกินโหดเกิน เอื้อนั่นแหละ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ความสามารถเฟกแล้วมึงจะบังกันทำไม เอื้อนั่นแหละ เฮ้ยหยุดสดกระโดดสักทีดิวะ อ้าวหวัดดีครับคุณหมวย หวัดดีครับคุณหมวยเฮ้ยทำไมเรามองไม่เห็นตัวเราเลยวะ เฮ้ยไอเตหยุดบักเพื่อนเราหยุดบัก หยุดบักเอ้ยหยุดกระโดดสักที ไว้ตาเถียน จ้ะมันง่ายจ้ะเฮ้ยอะไรวะมองไม่เห็นตัวเอง จ่าย20 Robux อะไรจ่าย20 Robux อะไรเพื่อน เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกูวะมันตรงไหนวะเนี่ย เอากูมาบันไดอะไรวะเนี่ยกูมาบันไดแห่งชีวิตเฉยเลยทำไมกูลงมาอยู่ตรงนี้วะทำไมกูลงมาอยู่บันไดแห่งชีวิตวะอะไรวะ เฮ้ยกูงงแล้วนะเว้ย เฮ้ยมึงพากูมาไหนเนี่ย เฮ้ยกูอยู่ในดินแดนของพระเจ้าเหรอพระเจ้ารักกูเหรอพระเจ้านำกูไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยดินแดนสวรรค์เหรอ ดินแดนสวรรค์ที่มองอะไรไม่เห็น ต้อง reset ละ
เขากลับมาแล้ว
โอ้โหดินแดนแห่งพระเจ้า โอ้แม่เจ้า
โอ้ลูก ใครซื้อเหี้ยอะไรวะเนี่ย
game pass มึงเยอะขนาดนี้เลยเหรออุบาทว่ะ
ใครซื้ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย แต่ฟินิกมาดูแล้ว
มึงแล้วกู ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไงอ่ะโอ้ดู
พระเจ้ามารับมึงไปแล้วไงเต
อะไรไอเกียอะไรไก่อะไร ไก่โพง
เอ้ย stream ลูก stream ลูก stream แล้วกูไม่เห็นใครด้วยนะ
มึงไม่มีใครซื้อป้องกันให้เลยเหรอ
มันไม่มีใครซื้อหาย
ไม่มีใครซื้อป้องกันใช่ไหม
แล้วกูไม่เห็นใครด้วยนะว่าใครแม่งอยู่ไหนบ้างเนี่ยแล้วกูอยู่ไหนวะเฮ้ย
ได้
มึงอะไร
มึงไม่มีใครซื้อป้องกันเลย
วะ กูงงแล้วไอ้เตมึงซื้ออะไรวะเนี่ยมึงมีตังค์เยอะกูเห็นอยู่นะเว้ย
กูไม่ได้ซื้อ
กูเห็นนะไอดีมึงมีไอเหรียญข้างๆขวาซ้ายกูเนี่ยมีเป็นร้อยๆเลยกูเห็น
ใครไม่รู้เนี่ยซื้อ
เออกูตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
ฮะ มึง กูล่องหนนะมองไม่เห็นใครเลย
มึงล่องหนโอ้โหมึงล่องหนแล้วกูอะไรเนี่ยไม่มีตัวตนเหรอวะ
ไม่มีคนซื้อล่องหนมีคนซื้อกระโดดตลอดเวลามีคนซื้อหมอกมีคนซื้อกระโดดสูงมีคนซื้อบวกด่านมีคนซื้อ
เอ อมึงเอาอีกแล้ว
วิ่งเร็วมีคนซื้อรถ
แม่งซื้อแทบทุกอย่างอะ
สีแล้วก็มีคนซื้อบวกเวลา
พระเจ้ากูจะจับมึง โอ้โห
มึงกูเอาเวลาบทมา
คงไว้ได้แค่ฝุ่นที่ไม่เคยกูยังไม่ได้ขึ้นกูยังไม่ได้ขึ้นเลย Hello guy
คนเฉลิมเกียร ติ
What the fucking เฮ้ยกูรู้ว่านี่สิ้นปีเว้ยแต่มึงไม่ควรจะแบบเกมขนาดนี้อย่าแกล้งแบงกูเล่นไม่เป็น มึงเอาอีกแล้ว
มึงอยู่นิ่งๆเหอะ
ให้เวลามันเดินไป
มึงเดาอีกแล้ว ให้เวลามันเดินไป อ้าวมึงเข้าโปร ไม่เข้าโปรเหรอ
ไอเกมมันบอกว่าไม่มีคนโปรอะ ไอเตปีนได้แล้วเร็ว
มึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงเข้าโปรอ่ะ
เข้าโปรอะไร
มึงเข้าไอ้